สวัสดีครับ ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา ที่นี่เรามีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับจักรยานยนต์และยานพาหนะต่างๆ มาฝากทุกคนเราจะพูดถึงทั้งคุณสมบัติใหม่ๆ การเปรียบเทียบและรีวิวการใช้งานจริงๆ หากคุณชื่นชอบรถจักรยานยนต์และอยากรู้ข้อมูลลึกๆเกี่ยวกับมันอย่าลืมกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะอัปโหลดทุกสัปดาห์นะครับค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงจักรยานยนต์รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยกันอย่างมาก นั่นก็คือ 2025 honda wave 125 ที่เป็นรุ่นที่หลายคนรู้จักกันดีในตลาดของประเทศไทย และตลาดเอเชียทั่วๆไปสำหรับ Honda Wave นั้นเป็นจักรยานยนต์ที่มีความนิยมสูงในกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการความสะดวกสบายในการเดินทางระยะสั้น และความทนทานที่ไม่ต้องการการดูแลมากมายนัก ซึ่ง honda wave 125 รุ่นใหม่ในปี 2025 นั้นมีการปรับปรุงหลายด้านที่น่าสนใจ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงฟีเจอร์ที่สำคัญ รวมถึงราคาและข้อมูลที่ทุกคนต้องรู้ก่อนตัดสินใจซื้อ honda Wave 125 รุ่น 2025 ยังคงมาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบง่ายและทันสมัย คงเอกลักษณ์ขององค์การออกแบบที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและชนบทหน้าตาของมันยังคงความคลาสสิกของ Wave 125 ไว้แต่มีการปรับปรุงรายละเอียดบางอย่างให้ดูสวยงามและทันสมัยมากยิ่งขึ้น คำว่า Wave สำหรับหลายๆ คนอาจจะทำให้นึกถึงจักรยานยนต์ที่ใช้งานได้ง่ายๆ มีความสะดวกสบายและราคาไม่แพงแต่ก็ยังคงความทนทานและประสิทธิภาพในการขับขี่ได้ดีซึ่งในรุ่น 2025 นี้ก็ยังคงมีการพัฒนาต่อเนื่องโดยการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาช่วยเพิ่มความสะดวกและประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การออกแบบของ Honda Wave 125 รุ่นนี้มีความลงตัวทั้งในด้านของความสะดวกสบายในการขับขี่และความทนทานในการใช้งาน การออกแบบตัวรถยังคงเอกลักษณ์ของ Honda ซึ่งเน้นในเรื่องของความเรียบง่ายแต่ยังคงความคมชัดและสวยงามในการออกแบบชุดไฟหน้าและไฟท้าย รวมถึงไฟเลี้ยวที่มีความชัดเจน ทำให้การขับขี่ในตอนกลางคืนหรือในที่มืดสามารถทำได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบสัญญาณไฟเบรกที่สว่างขึ้นเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในกรณีที่เกิดเหตุการณ์เร่งด่วน รวมไปถึงดีไซน์ที่ทำให้ขับขี่ได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น ทั้งการออกแบบที่นั่งที่นุ่มนวลและเหมาะสมกับสรีระของผู้ขับขี่ ในส่วนของเครื่องยนต์ Honda Wave 125 ปี 2025 ยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่มีความจุ 125 cc ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาให้มีความแรงพอเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองหรือบนถนนที่ไม่จำเป็นต้องมีความเร็วสูงมากนัก เครื่องยนต์นี้ให้ความประหยัดน้ำมันได้ดี มีการปล่อยมลพิษน้อยลงเนื่องจากใช้เทคโนโลยีการเผาไหม้ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และยังคงให้ความทนทานในระยะยาวที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Honda เครื่องยนต์ของ Honda Wave 125 รุ่น 2025 เป็นเครื่องยนต์แบบ SOHC 4 จังหวะซึ่งมาพร้อมกับระบบจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีด PGM-FI ที่ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด การเลือกใช้ระบบหัวฉีดนั้นช่วยให้การเผาไหม้ของเครื่องยนต์สะอาดขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ซึ่งมีผลดีทั้งในเรื่องขององค์การประหยัดค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมันและลดมลพิษที่เกิดจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ ในด้านของความสะดวกสบายและความปลอดภัยในการขับขี่ Honda Wave 125 ปี 2025 มาพร้อมกับระบบเบรกแบบดิสที่ด้านหน้า และดรัมเบรกที่ด้านหลังทำให้สามารถหยุดรถได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมีระบบกันสะเทือนที่ปรับปรุงใหม่ให้สามารถรองรับการขับขี่ในหลายประเภทถนนได้อย่างดีไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือถนนที่มีความขรุขระ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับชุดล้อที่มีขนาดเหมาะสม ทำให้การขับขี่มีความมั่นคงและสมดุล Honda Wave 125 รุ่นนี้ยังคงเป็นมิตรกับผู้ขับขี่ในทุกวัย เพราะมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่เน้นการใช้งานง่าย เช่นระบบกุญแจอัจฉริยะที่ช่วยให้การสตาร์ทรถทำได้สะดวกขึ้น แถมยังมีระบบป้องกันการโจรกรรมที่จะช่วยให้ผู้ขับขี่รู้สึกปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์อีกมากมายที่ทำให้ผู้ขับขี่สามารถใช้งานได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการออกแบบที่นั่งที่มีความกว้างขวางและรองรับการขับขี่ที่ยาวนาน มาถึงส่วนที่หลายคนรอคอยมากที่สุด นั่นก็คือราคา ราคาของ Honda Wave 125 ปี 2025 นี้จะมีการตั้งราคาแตกต่างกันไปตามแต่ละตัวแทนจำหน่ายในพื้นที่ โดยราคาโดยประมาณจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ถือว่าเหมาะสมมากๆสำหรับจักรยานยนต์ที่มีความทนทานและประสิทธิภาพสูงเช่นนี้ หากเทียบกับคู่แข่งในตลาดรถจักรยานยนต์ในระดับเดียวกัน Honda Wave 125 นับว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากๆสำหรับคนที่มองหารถจักรยานยนต์ที่ใช้งานได้จริง ไม่ว่าจะใช้ในเมืองหรือใช้ในพื้นที่ที่ไม่เป็นทางการมากนัก สำหรับคนที่สนใจซื้อ Honda Wave 125 ปี 2025 นั้นเราขอแนะนำให้ไปลองสัมผัสตัวจริงที่โชว์รูม Honda เพื่อที่จะได้เห็นและสัมผัสกับประสิทธิภาพที่แท้จริงของจักรยานยนต์รุ่นนี้ ซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจได้ว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกับความต้องการของคุณหรือไม่ สรุปกันเลยว่า Honda Wave 125 ปี 2025 เป็นจักรยานยนต์ที่มาพร้อมกับการพัฒนาในด้านต่างๆ ทั้งการออกแบบและเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมถึงการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจักรยานยนต์ที่ใช้งานได้ง่าย มีความทนทานและมีราคาที่เข้าถึงได้สำหรับคนที่มองหาความสะดวกสบายในการขับขี่ Honda Wave 125 รุ่นนี้คือตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของเราในวันนี้ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมารีวิวเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์และเทคโนโลยี